คลิปอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูบิ๊ก
เฮ้ย
ดูบิ๊ก
ดูอีกเฮ้ย
เฮ้ยดู
โอเค
ดูบิ๊ก เฮ้ย ดูบิ๊ก ดูบิ๊กเขาซื้อไปแล้ว แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ มาซื้อไป เพื่อแอมนู มึงลองกระโดดไปหาเขาดิมึงตายแล้ว โอ้ มันไม่ได้แค่อย่างเดียวแต่มันแค่ระเบิดเลยนะเว้ย ไปแล้วดูบิ๊กไปแล้ว กระโดดตามดูบิ๊กไปด้วย วาง Godly Stinger ไปเลย
อืม
I got so easy ไอ้ชาชูชาชา
อะไรอ่ะ
ไอ ไอ้ got in so อะไรก็ไม่รู้ แล้วกูขอไปร้านค้ากูอยากได้ต้นถั่วกับต้นรีแลก
ลง ไม่ใช่อยู่ดีต้นถั่วขาย
ฮะเฮ้ยดิสโก้
โอ้ยไอ้ดิสโก้อีกแล้วเหรอ
This way the taco
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 
the fire sky
อันนี้ยังอัดคลิปไม่หยุดเลย
taco
อันนี้
One and Y
อันนี้ยังอัดคลิปไม่หยุดเลยเฮ้ย
คือไปอยู่เมา
ดิสโก้มาแล้ว
เฮ้ยกูอัดคลิปด้วยดีกว่า
อ่ะอันนี้อัดตั้งแต่ไอ้ดูบิ๊กมาแล้ว อันนี้ก็ยังไม่หยุด
เออเนี่ยไอ้อัดตั้งแต่ดูบิ๊กมาแล้วเหรอเราเพิ่งอัดเราอัดดูบิ๊กไปแล้วดูบิ๊กไปแล้วเราก็เลิกอัดเลย
นี่อันนี้
ขอให้มัน
ไม่ใช่อยู่ดี
ขอให้มัน ขอให้มันติดไอ้ mango บ้างเหอะอยากให้รู้ดิ mango ดิสโก้ราคาเท่าไหร่วะ
เฮ้ยช็อปลีช็อปลีมาดูกันว่าอะไรดูบิ๊กขอดีๆนะคะ
โอ้ดูบิ๊ก ดูบิ๊กไม่มีกูขอเลยละกันเดี๋ยวรอขอแป๊บ เดี๋ยวดูตังค์ไอ้แสนดิ
2 ล้าน
โอ้โหไอ้แสนเรามีเยอะกว่าเองอีก
เองขอ เองขอตังค์ให้เราเถอะ
ถ้าเกิดเอ็งเชื่อยังว่าดูบิ๊กใจดีขนาดเนี้ยเอ็งยังจะไปเกลียดดูบิ๊กอีกเหรอ
ไม่ เกลียด
ไม่เกลียดใช่ปะ
ก็ไม่เกลียด
แน่จริง
แน่จริงก็คืออะไรวะ
Where the taco Where the taco เอ๊ะติดบ้างไหมถ้าไม่ติดกูจะเกลียดดูบิ๊กเลยล้อเล่น เกลียดจะติดหรือไม่ติดก็ไม่เป็นไร เพราะไงกูก็ชอบดูบิ๊ก แต่เราขอต้นในนี้ทั้งหมดดีกว่าเผื่อเขาจะเอาร้านค้านี้ออกไปแล้วไอ้แสน เขาบอกว่าจะเอาร้านค้านี้ออกไปแล้วอ่ะ
น่าจะไปรู้มั้ง
ในอัปเดตเนี้ย
อืมฮะคืออะไรราคาไหน
ร้านค้าที่เรากำลังซื้ออะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยมัดรูมขายสามอัน
ฮะ
มัดรูมขายสามอันกูซื้อไปแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยมัดรูมเนี่ย
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวทำไมเวลาเล่นทีละทีนี่คือแบบ เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย โอ้
โอ้ย โอ้ต้นเสียดายแต่เสียดายต้นหัวไม่ขาย
มาเดี๋ยวกูขอต้นถั่วให้แสน
เอ้ยไม่มีตังค์
กูขอต้นถั่วให้
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ขอตังค์ก่อน
พีซบีมสต็อก พีซบีมสต็อกพีซบีมสต็อก
โอ้เดี๋ยวในตัวผมมันก็มีตั้งเยอะ
ดูบิ๊กขอ beanstalk หน่อย beanstalk แล้วก็ lilac ต้น lilac beanstalk กับต้น lilac มาจริงเป้าแวะ พีซ beanstalk
อย่าพีตังค์กวนเถอะ พีทมันนี่พีทมันนี่ให้หน่อยไม่มีตังค์แล้ว
ฮะ <laughs> เออ beanstalk ดูบิ๊กเอาดู beanstalk มา
โอ้ดูบี ดูบีมานี่เอามานี่
พีซ beanstalk พีซพีซพีซ beanstalk อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ดูบิ๊ก
เฮ้ย จริงดิ
ดูดิ
เอาดี
ไอ้แต่ก็ดูเสียงดิ เฮ้ยอันนี้กูอัดคลิปอยู่นะเว้ยเมื่อกี้กูอัดคลิปอยู่ได้อัดคลิปจากดิสโก้แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยคลิปอะไรเลย
ไอ้อะเอ็งจำตั้งแต่ไอ้ดูบิ๊กโผล่มาได้ปะ ยังไม่ได้เลิกอัดคลิปเลยยังไม่ได้เลิกอัดคลิปเลย
จำได้ เหมือนกันอันเนี้ยตั้งแต่ดิสโก้ยังไม่ได้เลิกอัดเลย
เอ้ยมาเก็บมาเก็บโอ้โห เอ้ยมาเก็บของเองดิ โอ้โห
โอ้ย แสนมะม่วงเราติดต็อก
เออเออ วัว ติดเดี๋ยวนะ โอ้ติดทองติดช็อกเลย
แสดงว่าเองรวยแล้วอะดิอู้
แชร์ขึ้นมาทำไม แชร์ ขึ้นมาทำไม ไม่รู้ดิ
พีซบีมสต็อกมี พีซบีมสต็อกมี
เอ็งก็เอาแต่ beanstalk เนาะ
ใช่แล้วอยากได้ beanstalk beanstalk มี พีซ beanstalk มี
เป็นล้านเลยเหรอพี่
หาอะไรเป็นล้าน
8 ล้าน เอ็งจำไปติดช็อกแล้วนะไอ้เอ็งจำไปติดช็อกบอกท้อ เฮ้ยเอาจริงดิ
เอาจริงดิดูบิ๊ก
ไอ้อยากอันนี้ของปลอมหรือของจริงวะเนี่ย
อันนี้เรา อันนี้เรายังไม่เลิกอัดนะเว้ยไอ้แสนยังไม่เลิกอัดนะ
ไม่ อันนี้ของปลอมหรือของจริงวะเนี่ยเกมอะ
ของจริงเว้ยไอ้แสนเอ็งคุยกับดูบิ๊กได้ก็ต้องของจริงดิวะ
ไม่ ไม่
ดูบิ๊กเอ็งเอาดีนะเว้ยดูบิ๊ก ดูบิ๊ก
มาแล้วผมวาร์ปเลย โอ้ต้นหลังๆไม่ค่อยขาย
Beanstalk ขายปะอู้ beanstalk ไม่ขายพีซพีซ beanstalk มีแป๊บ
อันนี้ เออ อย่างน้อยต้นไผ่ขายเดี๋ยวไปปลูกต้นไผ่ก่อนเอาไว้ปีนเก็บต้นมะพร้าวเฮ้ย
พีซ beanstalk มี
เดี๋ยว ดูวิทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูบิ๊กทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ดูอีกเดี๋ยวทำไมมันเขียวว่าต้นแบมบูกลัวอะไร
ต้นแบมบูคืออะไร
ไม่กูเห็นว่าต้นแบมบูอะไรไม่รู้เออน่าจะตาผ่านแหละ
โอ้ยกูตกใจหมด
ว่า ฮะเดี๋ยวอันนี้รอบที่สองเหรอ
กูตกใจหมด รอบสุดท้ายไปแล้ว
อ๋อตกใจบด
พีซบีม รูบิกขอ beanstalk หน่อย beanstalk เดี๋ยวนี้อยากได้ พีซ beanstalk ถ้ามันไม่เข้ากูจะตบรูบิกให้หัวแตกเลย
แทง
I was running over all
โคตรดี
name of to lock
ฮะ
lock อะไรมาอีกแล้ว
เฮ้ยดูบิ๊ก เริ่มเบื่อแล้ว
กูเริ่มไม่เบื่อไอ้แสน กูแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยมันเอ้ยแต่มันขึ้นอีเวนต์ใหม่อีเวนต์ทุกคนไม่เคยเจอ
เหรอว่าอีเวนต์อะไร
นี่อีเวนต์ใหม่มึงลองสังเกตข้างบนดิ Be the War
อีเวนต์อะไรวะอีเวนต์ใหม่
เราขอ beanstalk เราอยากได้ beanstalk แต่มันได้แต่มันให้อันนี้มาแทน
มันให้แต่สถานะเนี่ยมันคูบิงไม่ให้อย่างอื่นเลย
Oh oh this I
ขอมันนี่ขอมันนี่ก็ได้เนี่ยขออะไรก็ได้เนี่ย มาอันนี้แม่งสิ
ดูบิ๊ก ดูบิ๊กเอาดีเพื่อน ขอบคุณนะเว้ยเพื่อนดูบิ๊ก ปลูก mushroom ดีกว่าสามต้นไปเลย หนึ่ง สอง สามไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกไอ้กัสดิ <laughs> ไอ้กัสบอกเลยไอ้กัสอิจฉา
เออไอ้กัดงงแน่ ไอ้กัดงงแน่ไอ้กัดร้องไห้แน่
ไอ้กัสร้องไห้แงแง บอ
ร้องไห้ไง
กว่าโอ๊ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้กัดไอ้ดูดิ
ไปแล้ว
เป็นไง
หวังว่าอีเวนต์ต่อไปมันจะมานะ
ใช่โอ้ย7 นาที7
เฮ้ย
นาที7 นาที
เอ็งรออยู่ในเกมเลยอีก7 นาที
โอ้โหดีใจกูดีใจมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่กูอยู่ที่
กูอยากให้ดิโก้เข้ามาอีกอ่ะกูอยากให้ดิโก้เข้ามาอีกอ่ะอีเฟนทาโก
ขอดูบิ๊กอ้าว เออ แอบว่าอุ้ยกูเคยดิสโก้นะแต่เป็นเพลงอูอีอาอูอีอาอูอีอาเพลงอูอีอาอีก6 นาทีอุ้ยอีก6 นาทีใกล้จะอัปเดตแล้ว
สรุปพ่อเองมาเรียกให้หน่อย
เราจะอยู่ในอัปเดต เราจะอยู่ในอัปเดตนี้จนกว่าจะไป วัดธาตุทอง
ว่าถ้าเราไปกี่โมง
เฮ้ย อะไรอ่ะ I am going so in wave of the update
ฮะ
เขาบอกว่าจะอัปเดตแล้ว อีกนิดนึง อีกแป๊บนึงอ่ะ
เอ็งรู้ได้ไง
แสดงว่าเราต้องรีบขออะไรก็ได้จากดูบิ๊ก
ทำไมอ่ะ
พีท Beanstalk เพราะว่าเดี๋ยวดูบิ๊กจะไปแล้วไง มันดูบิ๊กจะอยู่แค่ใน ดูบิ๊กจะอยู่ในช่วงอัปเดตอย่างเดียว
เอ้าดูพี่ไม่ได้อยู่1 ทุ่มถึง3 ทุ่มเหรอวะ เอ้ย2 ทุ่มถึง
ดูบิ๊ก ดูบิ๊กจะอยู่ในอัปเดตอย่างเดียวเว้ยไอ้แสน ไอ้แสนนี่ก็
ฮะ อะไรอ่ะ
โอคันเดอะ เลส ออช็อป อีช็อป say goodbye to S N S A N แสดงเฮ้ย goodbye ไอแสน shop นี้ที่เราซื้อมันจะไม่อยู่แล้วเว้ย
No
เอ้ยแสนรีบขอดูบิ๊กเร็วพีทพีทตัวนี้พีท โอ้กูขอแค่ Beanstalk Beanstalk ขอให้ Beanstalk please Beanstalk seed please Beanstalk seed
ของ
please Beanstalk seed แบบนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย
ขอเงินผมขอเงินผมขอเงิน
เดี๋ยวนี้เลยแสนช่วยดูได้ Beanstalk มาปะ
ผม ผมขอเงิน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 
Beanstalk ซี
มีบิวสต็อกคืออะไรวะ
รู้ว่าดูบิ๊กจะไปแล้วอ่ะ เฮ้ย Beanstalk มาปะเนี่ย
ไม่มาว่ะ
โอ้แต่อย่างน้อยต้น lilac เอ้ยแต่อย่างน้อยต้น sugar apple มาหูยรวยกว่าไอ้กัสแล้วไงมึง
บอกเลยอวดได้ยันชาติหน้าโอ้ยไอ้มาดูของเราดิ โอ้ย ไอ้ดูดิไอ้ดูมันไอ้มาดูของเราดิไอ้อัดมันโตอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้มาดูดิ
และไอ้ต้นเนี้ยต้นอะไรเนี่ยเองปลูกอ่ะ
อะไรไม่รู้อะปลูกซ้อนกัน
ของเองได้ต้นเห็ดสองต้นเองของเราได้สามต้น
เราได้สามต้นเลยอะ
อ๋อเก็บไปใช่ปะ
ใช่ใช่ ใช่ป่าวะอ๋อใช่
เฮ้ยอีเว้าอีเว้าขายอุ้ยไอผลนี้ขายซื้อมา15 ล้าน
อะไรขายวะ เฮ้ยกูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์อ่ะ
15 ล้าน โอ้ยบีมโต๊ะขายบีมกูรวยกูรวย กูรวย
ขายไปหมดเลยนะครับดูสิว่าได้อะไร
อุ้ย
ขอบคุณครับ 400,000มึงจะให้มาไหม
อุ้ยมัดรูมขาย มัดรูมขายอีกแล้ว สี่ต้นเลยรอบนี้ อูดากอนฟุตขายไอแสนขายรัวๆเลย
เฮ้ยดูพี่จะไปแล้วดิถ้างั้นอ่ะ ขอเก็บรัวๆเลยละกัน
แล้วต้น coconut เอ้ย
เก็บรัวๆเลย
แล้วก็ไอ้ต้นถั่วก็ไปเลยไอ้ต้นอันนี้ก็ขายอุ้ยขายแต่ต้นนี้ดี อุ้ยต้นลีเล็กต้นลีเล็กขายอีกแล้ว โอ้ดูบิ๊ก เกินไป ป้าแทนอ
โอ้ตังโอ้โห
ดูบิ๊ก
ดูบิ๊ก ดูบิ๊ก
แบมบู
แบมบูมันเพิ่มมากี่อันวะโอ้16 ล้านดูบิ๊กเดี๋ยว
30บูแบมบู30
ดูบิ๊กถึงผมจะไม่มีต้นถั่ว แต่ผมก็ขอบคุณตังค์มากๆเลยขอบคุณนะดูบิ๊ก รวยว้าว
แต่กูคง โอ้โห แสนพรุ่งนี้ไปอวดไอ้การดกันเองอวดสวนเองก่อนนะเดี๋ยวเราใครอวดสวนเรา
อืม
ตอนที่ไอ้การดแม่งเข้าตามเรามา
อู้เดี๋ยว
ต้นลีแลกเราไอ้แสนต้นลีแลกเรามีสองต้น
ไอ ไอ้ต้นแอปเปิลอะไรไม่รู้ที่เอ็งพูดแต่มันโตของเราแล้วแต่แม่งไม่ติดงานมันเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย ไอ้แสน ไอ้แสน
เหี้ยอะไร
มาฉลองกันใกล้จะอัปเดตแล้ว
นึ่งกูขายของอยู่
อีก2 นาที
ขายของอยู่จะซื้อของเอาตังค์หมดแล้วไอ้สัตว์ไม่เจอไม่สนใจแม่ง
ไอ้แสน กูยังไม่เลิกอัดกูยังไม่เลิกอัดคลิปเลย
ใช่เหมือนกัน
เย้
ดูบีขอบคุณใครที่เห็นผมลง
ดีใจสำหรับ
ว้าวไอ้ยัดไอ้มาดูต้นไม้แล้วดิ
ไหน นี่เราต้องมาถือต้นที่เราได้มานะครับและเอามาขอบคุณดูบิ๊กทุกสิ่งที่ เราได้เล่นกับดูบิ๊กแล้วก็ขอบคุณร้านค้านั้นที่ขายของให้เราตลอด
อะไรอะ
Yes
อะไร20 ล้าน
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม 20 ล้าน The Off A Garden อะไรก็ไม่รู้ เราจะไม่เลิกแอดจนกว่ามันจะอันนี้เว้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อุ้ยใส่อันคนนี้ใส่เสื้อกลัวการ์เด้นด้วยมาดูดิ
คนไหนวะ
ไอคนที่เล่นดีเจน่ะ คนละคนนะเว้ย
นี่ไหน เอ้าไม่มีดีเจตรงนี้เหรอวะเพิ่งรู้ เอ้าไม่มีเสื้อ
จะอัปเดตภาย
ไม่มีเสื้อของโกอาไกขายแล้วเหรอเดี๋ยวไปขอแม่เติม
จะอัปเดตภายใน
Robux แล้ว
จะอัปเดตใน30วิจะอัปเดตภายใน30วิ
ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วย
ขอบคุณคนที่ดูคลิปนี้มากๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยเอาคลิปที่เหลือหรือว่าเอาดิสโก้ออกเพราะว่าดิสโก้มันเก่าแล้วเดี๋ยวเราเอาดิสโก้ออกแล้วใส่อย่างอื่นเข้าไป โอ้
ขอบคุณผู้ติดตาม125 คนนะครับเอ้ย
ขอให้มีผู้ติดตาม10,000แสนล้านนะครับดูพี่
ดูบิ๊ก
อยากให้
ลาก่อน
ลาก่อนดูบิ๊ก
ไม่
The Summer Event มาแล้ว The Summer Event ไม่
Bye.
ไม่ เอ้ยอันนี้เข้ามาไอ้แสนอันนี้เข้ามาใหม่
อะไรอะอะไรอะ
ร้านค้าขายหายไปแล้ว
ไหนอะ
แล้วก็อีเวนต์น้ำผึ้งมาแล้วก็อะไรเนี่ยสีลุงลุงเข้ามา เฮ้ยดิสโก้
เฮ้ย ไม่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 
ครบ อะไรไม่อะไร A foot in for you garden เอ้าเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่เลิกอัดคลิปเลยเนี่ย
ไม่อ๋อ มันไม่ได้ออกจากเกมเว้ยมันไปพักร้อนมันอ๋อมันไปพักร้อน
เฮ้ยดู ดูบิ๊ก ดูบิ๊ก ไอแสนดูบิ๊ก
ไหนดูบิ๊ก
อ้าวไม่ขายแล้วกูไปแล้วจ้า เฮ้ยมาหยุดพักร้อนดีกว่าเว้ยเราไม่ขายแล้ว
เอ้ยแต่
ขายเครื่องขายของกูไม่ขายแล้ว
มีคนใหม่มีคนใหม่อยู่แต่เป็นไอ้แก่ที่ไหนไม่รู้
เออว่ะไอ้แก่ที่ไหนวะแม่งมาขายของ
ว่าทำไมเมล็ดมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยเมล็ดเฮ้ยมึงดูเมล็ดดิ
เฮ้ยมาเล็ดใหม่เหรอ
เฮ้ยซื้อแล้วครับ โอ้โหผมซื้อทุกเมล็ดแหละ ซื้อทุกเมล็ดใหม่เลยเราซื้อทุกเมล็ดใหม่เลยดีกว่า เมล็ดเก่าไม่ซื้อ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มาใหม่เลือกไปเลย
เนี่ยนี่มาใหม่อันนี้มาใหม่เนี่ยว้าวเฮ้ย
<laughs>
ขอบคุณดูบิ๊ก
ขอบคุณขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ
ผมจะไม่ลืม คนที่ดูเลยนะคะโอ้นี่
ผมจะคิดถึงดูบิ๊กตลอดเลยนะครับ
ดูช่องผม
เออดูบิ๊ก อ้าวเฮ้ยดูบิ๊กยังอยู่เหรอ
ใช่เหรอ
อือ
เอ้ยดูบิ๊กสวัสดีครับ
ใช่ดูบิ๊กยังอยู่เหรอ
งั้นคลิปนี้คงอาจจะเป็นคลิป24 ชั่วโมงเลยก็ได้ เพราะผมจะ
เออ
เพราะผมอาจจะอัดกับไอเนี้ยที่มันชื่ออัดเนี่ย อัดกับมัน24 ชั่วโมงเลยเพราะว่ามันเล่น ฮะ
โอเค no โอ๊ย
โอเควัน
sugar apple กูชะ
เดี๋ยวผมไม่เชื่อดูอีก ก็จริงเหรอ
กูชะ
มีจริง
ตัวเหลือ8,000แล้วอ่ะ
แต่กู
เอาไงอ่ะ
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์นะสักบาท ดูบิ๊กอย่ามาอีกนะ ดูบิ๊กขอร้องไม่ต้องมาแล้ว ตังค์เหลือแปด แปดอะไรเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ sugar apple อีกหนึ่งต้น โอ้ the summer
เดี๋ยวไอ้อย่างนี้มาดูไอ้มาดูของดิมันแปลกๆไงไม่รู้ไอ้มาดูดิ
ไหนไหน
เนี่ยดูแต่ละอันดิมันโคตรไอ้เลย
เออ เอ็งใช้ master sprinkler อะไรของเอ็งวะ
อัน10 ล้านอะ
อุ้ย โซ ออริจู อ่านไม่ออกอ่ะ กูขอ money แป๊บขอ money ก่อน
เราขอมันนี่ไปแล้ว
พีซ พีซพีซมันเฮ้ยในฤดูร้อนมันสามารถขออะไรได้อยู่ปะ
ไม่แน่ใจขอดูดิ
อ้าวเฮ้ยย้ายอันนี้อ๋อไอแสนรู้แล้วอันนี้คืออะไร
รถมัน
อันนี้คือที่ผลิตน้ำผึ้งใหม่อันนี้คือที่ผลิตน้ำผึ้งใหม่หรือเปล่าวะ
โอ้น่าจะใช่นะ
ไม่ไม่ไม่ ผึ้งจะออกมาจากตรงนี้แล้วก็เข้ากลับเข้ามาข้างในตรงนี้เหมือนเดิม
นี่อ้าวไม่ได้เลย นี่อ่ะดูดิ
แล้วว่าเราขายเอ้ยเราว่าเราดองไว้ดีกว่าปะไอแสน
<laughs> ดองไว้ <laughs> ดอง
ของดองของดองมันไม่ดีนะครับ
เออเราดองไว้ดีนะเออเออเราดองไว้ดีกว่าดองไว้ดีกว่ามันจะได้นั่นไง
ไหนต้น ต้นนี้อุ้ยดีนะ
กูลบแม่งให้หมดเลยกาชิบหายต้นพวกเนี้ยกูไม่เอาหรอกต้นสตรอเบอรี่อะไรกูเจอดูบิ๊กทีหนึ่งกูรวยเลย
เฮ้ยไอแสน เราทันอีเวนต์อ่ะโอ้โห
นะ เราทันกี่อีเวนต์วะเนี่ยเราทันกี่อีเวนต์วะเนี่ย
โคตรดี
ครั้งที่แล้วไม่ทันใช่ไหม
ไม่รู้
ครั้งนี้แม่งพอทันปุ๊บบอกเลยเล่นง่ายๆเหรอวะอะไร20 million
โอเค ไอแสนตังโอ้ สต็อกอัปเดตแล้ว
เราขอไปดูหน่อย
เฮ้ยเขาบอกว่าร้านค้าจะหายไปแต่แม่งก็ไม่หายโกหกกันชัด
อ๋อคือเพราะเขาอาจจะพูดผิดก็ได้พ่อค้าจ่ายไป อุ้ยมันจะไม่มีคนดู
ๆเออ
มันไม่อาจจะไม่มีคนดูดีให้คลิปมันนานเกินไปอย่างเงี้ย
จริงเราจะตัดออกบางส่วนก็ได้นะ
เอองั้นเดี๋ยวเราไม่ตัดดีกว่าให้ทุกคนเห็นไปเถอะ
เราจะจบคลิปเพียงเท่านี้หรือว่าเราจะเอายังไงดี
เราอาจจะผมที่พี่
ไอตอน ไอแสนเองตัดตอนที่คนดูยังไม่เคยเห็นออกไปดิ
เออว่ะเออเออเอออ่ะงั้นก็กราบเราสวัสดีทุกคนนั้นก็ สวัสดีสวีดัตทุกคน ลาก่อนนะครับ
สวัส
ของผม